ไอ้กัญชาเนี่ย เรามีวิธีการปลูกยังไง
ก็ปลูกง่ายครับปลูกตอนเป็นเมล็ดตอนเป็นเม็ดนี่
อืม อืม
คือตัดตูดขบตูดมันแล้วก็แช่น้ำ
อืม
แช่น้ำเสร็จประมาณ12ชั่วโมงหรือวันหนึ่งแล้วแต่เราเลยพี่แล้วเราก็เอาขึ้นมา
อืม อืม
ใส่ในเช็ดชู่หมามันหมาดผมทิ้งไว้1วันไม่ให้โดนแสงแดดปุ๊บเรามาเปิดมันจะมีรากออกปุ๊บเราใส่เลยใส่ในกระถางที่เราต้องการปลูกปุ๊บ
อืม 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 อืม
เราเอาถุงพลาสติกปิดเพื่อควบแน่นมันให้มันเกิดขึ้นไวๆพี่
อืม อืม
ควบแน่น
ควบแน่นมันให้มันเกิดไวๆปุ๊บพอมันเกิดปุ๊บเราก็ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ปุ๋ย
อืม อืม อืม
15วันเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ยที
อืม อืม
ตอนที่ช่วงมันงอกมา15วัน
อืม
15วันไปแล้วนี่เราสามารถดัดแต่งกิ่งตัดยอดดัดมัน top มันได้หมดพี่
อืม อืม
แล้วมันจะค่อยโตถ้าเราไม่ตัดไม่ top มันต้นมันจะสูง
อืม
มันจะยากต่อการหลบซ่อนของตำรวจของทางการครับต้องต้นเล็กๆ
ในช่วงปลูกตอนเล็กเนี่ยทำไมเราก็ต้องไปปลูกในมุ้งในเต็นท์ยังไงเพราะอะไร
ก็ผมกะชอบผมกะไม่มีใครรู้แต่คราวนี้เพื่อนผมอ่ะมันเข้าออกกันมันกินน้ำใบผมได้เกม
ไอ้แสงไม่
พี่เขาก็บอกถ้าพวกบ้านมึงเนี่ยคนที่ไปจับข้างบนไปจับเขาบอกว่าถ้าบ้านไม่มีคนเข้าออกมึงก็ไม่เกมมึงเสือกให้เขาออกเอง
แล้วปลูกมานานยัง
ไอ้ ไอ้ไม่ใช่พูดถึงว่า
ตั้งแต่กุมภาครับ กุมภาปีที่ปีเนี้ย
ไอ้ กัญชาเนี่ยทำไมเราต้องไปให้แสงให้อะไรมันเพราะอะไรยังไง
มันจะโตไวพี่
มีสายไฟเหรอ
โตไวนี่ไปเจออีกเคสหนึ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยปลูกในถังเลย
อืม
คล้ายๆถังไฮโปอ่ะ
อืม
ดกมากพี่ดอกนี่มันขึ้นทุกกิ่ง
อืม
ดอก
ออร์แกนิกหมดเลยไหมเนี่ย
ออร์แกนิกหมดเลยครับแต่ที่ผมบอกปลูกในถังนี่คือเราไม่ใช้ดินใช้น้ำยิงใส่รากเดียวยิงใส่รากยิงใส่รากแล้วออกซิเจนน้ำที่หยดลงมาเราก็
ก็เป็นเลยอืม อืม อืม
เอาไปถังพักแล้วเราก็ขึ้นมาฉีดใหม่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 
อืม
รากมันชอบอากาศเย็นๆห้องแอร์ผมก็เราจะทำเนี่ยผมเกมก่อน
ไอ้นี่ไอ้พันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยพันธุ์ไหนพันธุ์
ที่มีดอกต่อเต่าครับ
อืม
ใช้ตัดข้อตอนคืนใช้
อืมอืม
สันทนาการตอนคืนแล้วก็อีกต้นหนึ่งที่กำลังขึ้นดอกใช้ตอนกลางวันครับเหมาะสำหรับทำงาน
อืม อืม อืม
เพลินไม่เหนื่อยมันปลู
อืม
กสำหรับไว้สายมันจะมีใบอินดิก้าแล้วก็ซาติว่า
อืม อืม
โอ้โห
อืมอืม
แน่นอนจริง
อืมอืมอืม แล้วไอ้คุณสมบัติ
อยู่ที่ไตรโคมครับ
ไอ้ของเกาะเต่านี่มันเป็นยังไง
มันใช้สำหรับสันทนาการตอนกลางคืนคือถ้าคุณสันทนาการไปแล้วในทางเสพ
มันใช้ อืม อืม
มันจะง่วงนอนแบบว่ามันเหมาะสำหรับพักผ่อนครับ
อืมเราไปต้มหรือว่าเอาไปเพื่อไป
แล้วก็มี แล้วแต่สะดวกครับจะต้มจะเอาไปสกัดเป็นอะไรได้หมด
อ่า อื
ซึ่งแดบเนี่ยที่ต่างประเทศเขาเล่นกันแผ่นเหลืองๆ
ม อืม อืม
ที่เห็นเหลืองๆใส่แก้วน่ะก็ยางมันก็เราก็เอาอันนี้แหละไปเครื่องเรซิน
อืม อืม
ความร้อนมันออกมาเอายางมันออกมาเราก็แกะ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 แล้วเราก็ไปสูบ
อืม
ๆโอ้โห
อืม
แน่นอนสุดยอด
เรามีความรู้